สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชต.วันนี้นะครับ นำเสนอเคล็ดไม่ลับในการปลูกทุเรียน ไม่ให้ราเข้าทำลาย ใบไหม้ใบเหลือง ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะครับ แล้วก็การดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ก็เริ่มต้นโดยการ ยกโคกนะครับเอาดินบริเวณที่เราจะปลูกนะครับพลิกดิน แล้วก็ทำให้เป็นหลังเต่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนี้ท่านจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าเรา ทำ ไม่ยอมทำโคกให้เป็นหลังเต่านะครับ ต่อไปนะครับ ทุเรียนจะเป็นที่เก็บน้ำ พอเก็บน้ำที่โคนต้นนะครับทุเรียนเขาไม่ชอบ นะครับเพราะว่า บรรพบุรุษของเขาจริงๆแล้ว ก็เป็นพืชภูเขานะครับเพราะนั้นเราต้องทำเลียนแบบให้เหมือนกับภูเขาเวลาฝนตกลงมาก็ต้องผ่าน น้ำต้องไม่ขังนะครับนี่คือข้อที่1นะครับก็คือยกโคกอย่างนี้ จากนั้นครับ เราก็ ขุดหลุมครับ นะครับ ขุดหลุมก็ง่ายๆใช้สองเขาขุดนะครับ เพราะเราทำโคกไว้แล้วนะครับท่านจะทำไม่เดือน2เดือนก็แล้วแต่ นี่นะครับก็ทำการ ขุดลงไปนะครับให้เท่ากับขนาดของ ต้น ถุงที่เรานำมานะครับไม่ต้องขุดให้ใหญ่ขุดให้พอดี นะครับ ก็ตามที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นวดถุง ต้นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับเพื่อที่จะ นำ ลงปลูกนะครับเมื่อเรานำลงปลูกแล้ว ก็กดดินข้างๆนะครับ ให้แน่นนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากเพราะว่าเรา ได้ขุดขนาดพอดีนะครับ ถ้าขนาดพอดี กับถุงดำนะครับ จากนั้นก็พอเวลาผ่านไป สัก15วันนะครับก็เริ่มทำการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ใช้ไม้แหลมหรือว่าเหล็กแหลมก็ได้นะครับ ปักลงไปประมาณสัก1นิ้วหรือว่า1นิ้วครึ่งนะครับปักลงไป สัก 3-4 จุด รอบทรงพุ่มนี่นะครับตามที่ท่านเห็นนะครับจากนั้นก็นำ ปุ๋ยนะครับมาหยอดไม่ว่าท่านจะหาปุ๋ยที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตร 15-15 หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับหรือว่าจะเป็น ปุ๋ยผสมสั่งตัดต่างๆท่านก็หยอดลงไป นะครับวิธีนี้ก็จะทำให้ ทุเรียน นะครับได้รับปุ๋ยอย่างกระจายไม่กระจุกถ้าหากกระจุกมันก็จะกัดรากได้เป็นที่มาของรากไหม้ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็โคกจะช่วยให้ น้ำไม่ขัง ปุ๋ยก็ไม่กองอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำเลยนะครับ รดน้ำทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รับรองว่า ปลูกทุเรียนแล้วรากไม่ เน่านะครับ ราไม่เข้าทำลาย ใบไม่ไหม้ใบไม่เหลือง และก็ดูแลให้น้ำ อย่าให้น้ำมากเกินไปนะครับ ท่านก็ไปสังเกตด้วยนะครับ ผมได้นำลิงก์มาวางไว้ใต้คลิป ก็ท่านสามารถที่จะ แตะลิงก์ดูนะครับ ซึ่งผมทำไว้หลายคลิปนะครับ ผมก็เอามาวางไว้หลายคลิปนะครับ วิธีนี้ ปลูกแล้วทุเรียน สวยครับ รากไม่เน่านะครับ ราไม่เข้าทำลายใบไม่เหลือง ปัญหานี้เจอกันส่วนใหญ่เลยนะครับ FC ก็ส่งมาให้ผมดูหลายคนนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ